สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำพริกกากหมูแห้ง ทำเองแบบง่ายๆครับ รสชาติก็กำหนดได้เองตามที่เราชอบ วันนี้เราไม่ต้องเจียวกากหมูเองครับ ซื้อมาในราคา 50 บาทนำมาทอดอีกครั้งอุ่นให้ร้อน ถ้าจะทอดกากหมูเองก็ดูจากคลิปที่เคยลงไว้ก็ได้ครับ จากที่ใช้ไปเรายังมีกากหมูเหลืออยู่อีกนะครับ หอมแดง 70 กรัมคลุกแป้งทอดกรอบ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนลงทอดได้เลยครับ ใช้ไฟปานกลาง ต้องคนพลิกกลับไปมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานด้านใดด้านหนึ่งก็อาจจะไหม้เกรียมไปเลยก็ได้ครับ พอเริ่มเหลืองหอมพอประมาณก็ตักขึ้นพักได้ครับ ระหว่างที่เราพักไว้สีก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ วางไว้บนกระดาษซับมันได้เลย กากหมูแค่พอสะเด็ดน้ำมันไม่ต้องรอให้เย็นนะครับนำมาคลุกกับเครื่องปรุงได้เลย ถ้าชอบชิ้นเล็กก็บีบให้แตกก่อนนะครับ จะได้ง่ายต่อการรับประทาน เติมน้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ใช้น้ำตาลทรายสำหรับทำเบเกอรี่จะดีมากครับ พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ การที่เราคลุกกันในขณะที่กากหมูยังร้อนอยู่ทำให้เครื่องปรุงละลายเข้าเนื้อได้ดีครับ เติมกระเทียมเจียว 70 กรัม หอมเจียว 70 กรัม พริกขี้หนูแห้งทอดตามชอบ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดทอด คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้ว ชิมรสชาติจนถูกใจแล้ว น้ำพริกกากหมูของเราก็พร้อมรับประทานครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ